สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ แกงส้มหัวไชเท้าค่ะ ปลาเค็มทอด แซ่บๆนำกันค่ะ แกงส้มหัวไชเท้าค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ ปลาเค็มทอด กินข้าวกับปลาเค็มทอดเด้อมื้อนี้ ปลาสีขุนทอดสี่โตเหลือสองโตนี่ แซ่บๆ แกงส้มหัวไชเท้าใส่กุ้ง แกงส้มมันถืกกันกับปลาเค็มพี่น้อง ซดน้ำ ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ หวานนิดนึง บ่หวานแฮง กำลังดี มากินนำกันค่ะ เขาเอิ้นปลาหยังเกาะ มื้อนี้กินง่ายๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไก่กินข้าวง่ายๆ ปลาสีขุน บางคนก็เอิ้นปลาคางเหลือง บางคนก็เอิ้นปลาสีขุน แกงส้มหัวไชเท้า เขาแกงใส่กุ้ง ปลาเค็ม ทอดสี่โต บ่เค็ม ปลาบ่เค็ม แซ่บๆ ปลาเค็มกินกับแกงส้มเข้ากัน เอ้ย ไข่เค็มก็มี ลืมเอาไข่เค็มมากินเนาะ มื้อหลังค่อยกิน ซื้อไข่เค็มมาสามลูก ลืมเอามากิน แซ่บๆ แกงส้มอร่อย เขาทำรสชาติใช้ได้ แกงส้มหัวไชเท้า เขาทำอร่อยนะ กินกับปลาเค็มถืกกัน กินกับข้าวแบบบ้านๆ มื้อนี้กินกับข้าวแบบบ้านๆ บางบ้านขาดบ่ได้เด้ ต้องมีแกงส้ม มีแกงส้ม มีปลาเค็มทอด ปลามันบ่เค็มค่ะ แซ่บๆ โอ้ย ยุงกัด มาแซ่บนำกันค่ะ กินคำใดก็แซ่บ มันบ่เค็ม ปลาสีขุน ลืมกินไข่เค็ม ซื้อไข่เค็มมาสามลูก ลืม กับข้าวแบบบ้านๆ แซ่บดี แกงส้มหัวไชเท้า แกงใส่กุ้ง แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บๆ กรอบ มันบ่เค็ม ปลาเค็มบ่เค็ม ก็แซ่บ มื้อนี้กินง่ายๆ แซ่บพร้อม แม่นบ่ แกงส้มหัวไชเท้า เขาปรุงน้ำมันแซ่บ เปรี้ยวๆ หวานๆ ไม่หวานมาก ปลาเค็มกับแซ่บพร้อม หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว บ๊ายบายนะคะ ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ